สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เสียงเจ้าเจ้าจากเขมรอีสานใต้คนอำเภอโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สวัสดีนะคะ ทุกทุกท่าน เพิ่งเลิกงานมาค่ะวันนี้ เพิ่งเลิกงานมานะคะ ถึงบ้านก็หิวเลยค่ะ ดีน้องที่ทำงานน้องคนบุรีรัมย์ด้วยกันนะคะ ทำกับข้าวมาฝากค่ะ โชคดีที่น้องทำมาฝากนะคะ เหนื่อยมากแล้วก็กลับถึงบ้านมีข้าว มีข้าวสวยร้อนๆเอาไปอุ่นนะคะหุงไว้เมื่อวาน น้องทำกับข้าวมาให้ค่ะ น่ากินมากค่ะเปิดฝามาปุ๊บหอม ฟุ้งเลยค่ะ หมูหมูผัดหน่อไม้ใส่พริกไทยนะคะ พริกไทยสด อืมน้ำลายไหลแล้วค่ะหิวจัดแล้วค่ะ คือ ฝีมือน้องทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะคะ ชิมก่อนนะคะหมูติดมันกับผัดพริกไทย แบบพริกไทยเม็ดนะคะ เนี่ยค่ะ น้องทำน่ากินมากแล้วรสชาติเนี่ยสุดยอด บอกน้องไปเมื่อวานนะคะน้องทำมาให้แล้ว แซ่บหลายนะคะ อืม รสชาติ รสฝีมือนะคะ เหมือนเดิมค่ะ คันหน้าทำงานหนัก อืม อร่อยมากค่ะน้องรู้ว่าชอบ เป็นคน กินอาหารรสจัดนะคะ เนี่ยค่ะ คืออร่อยมากฝีมือน้องสุดยอด อืมอร่อยค่ะ อร่อยสุด หน่อไม้นี่น่าจะเป็นหน่อไม้ หน่อไม้กระป๋องนะคะ ยี่ห้ออร่อยดีค่ะคือเพิ่งได้ซื้อมากินน้องเป็นคนซื้อ กินครั้งแรกแล้วก็มาแบ่งกิน แบบหน่อไม้ยี่ห้ออร่อยดี คือหน่อไม้อ่อน มากไม่เหมือนหน่อไม้ที่ ที่เขาใส่บรรจุถุงพลาสติกมาเป็นขายตามร้านไทยค่ะ มันจะคละผสมแก่ๆมา แต่หน่อไม้ยี่ห้อ อร่อยดีคือว่าเปิดกระป๋องที่ไรก็เจอแบบอ่อนๆน่ากินค่ะหวาน ขอบคุณสำหรับกับข้าวนะน้องละ น้องคิดตัวน้อย คนบุรีรัมย์บ้านเรา อืมน้องทำกับข้าวอร่อยมาก ฝีมือเหมือนเดิม หมูติดมันหน่อยๆอร่อยมากเลย อืมน้องทำมาให้เยอะนะคะ กินสามมื้อก็หมดนะคะ เดี๋ยววันหน้าเราค่อย หาของไปฝากน้องนะคะแลกกันน้องทำอาหารอร่อยเราไม่ค่อยได้ทำอาหารหลักแบบจริงจังนะคะมีไงก็กินอย่างนั้นเนี่ยน้องทำมาให้ ลาบปากไป บรรยากาศตอนนี้ไม่ค่อยดีเลยค่ะ สิบสี่เมษายนนะคะ เมื่อเช้าตื่น ตีสี่ครึ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จออกไป ทำงานตีห้ายี่สิบนาทีออกจากบ้าน รถยังเป็นน้ำแข็งนะคะเกาะน้ำแข็งติดลบค่ะเมื่อเช้าประวัติศาสตร์เลยเดือนเมษา ติดลบเนี่ย อุณหภูมิติดลบไม่ค่อยมีนะคะเดือนเมษา ปีนี้อากาศแย่ค่ะ ไม่ได้ปลูกผักสวนครัวไม่ได้ทำสวนเลยนะคะ ก็ดีไปอย่างค่ะเพราะว่า ร่างกายอ่อนแอช่วงนี้ จะทำทำงานหนักนะคะ แซ่บหลายค่ะ อืม สะใจพริกไทยเม็ดค่ะเผ็ดดี หน่อไม้ก็อ่อน นุ่ม นี่นะคะ อืม คืออร่อยมากค่ะ ตักราดอย่างเงี้ยค่ะ อืม น้องทำอร่อยจริงๆนะคะสุดยอดค่ะ เคยได้กินครั้งหนึ่งนะคะที่โรงงานที่น้องทำงานกะ พร้อมกัน เริ่มงานพร้อมกันแล้วก็เลิกงานพร้อมกันน้องทำให้กินครั้งหนึ่งติดใจมากค่ะทำมาฝากด้วยทำให้กินด้วย พริกไทย ดูลูกพริกไทยนะคะ พริกไทยสดนะคะ พริกไทยสดเขียวๆผัดไปก็เลยกลายเป็นพริกไทยดำ เม็ดใหญ่ๆมากเลย เม็ดใหญ่ๆอ้วนๆ สุดๆค่ะใช้มือค่ะรูดพริกไทย อืม อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยจนหยุดตักไม่ได้นะคะต้องตักข้าวใส่ปากต่อเนื่อง คำโตๆแซ่บๆอืม นี่ก็ไม่ค่อยเผ็ดนะคะน้องก็จะกินคงประมาณนี้ ของส่วนตัวก็จะกินเผ็ดประมาณอีกครึ่ง เท่าตัวเนี่ย น้องทำรสชาติกลางๆ อืมกินข้าวได้เยอะได้ ได้เยอะนะคะ ได้หุงข้าวสองอาทิตย์แล้วมั้งคะเนี่ย อืมหุงอยู่ หุงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอืมเข้ากะกลางคืนใช่ใช่ น่าจะอาทิตย์กว่าๆน่าตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธห้าวัน ผ่านมาห้าวันเพิ่งกินข้าวอีกนะ อืม รสชาติอร่อยมาก ฟินเวอร์ หมดเกลี้ยงค่ะ ข้าวจานหนึ่งหมดเกลี้ยงภายในพริบตานะคะอร่อยมากกับข้าวที่น้องทำมาฝาก ผัดหมูพริกไทยดำพริกไทยสดเนี่ยค่ะผัดไปเป็นพริกไทยดำใส่ใบกะเพรา หน่อไม้นะคะ สุดยอด ขอบคุณสำหรับกับข้าวอร่อยๆนะคิดน้อยเอ้ย เนี่ยค่ะยังได้กินอีก มื้อหรือสองมื้อเนี่ยค่ะอร่อยมาก ขอบคุณนะอีนางน้องหล่าเอ้ย แซ่บหลาย อืม โทษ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 ค่ะ อิ่มแล้วก็เรอนะคะ คนบ้านๆค่ะ เดี๋ยวต้องไปหาของหวาน หลังอาหารก่อนนะคะ ของหวานผลไม้เผือกถั่ว เดี๋ยวไปเอาก่อนค่ะ มาค่ะ มากินต่อค่ะ ของว่างนะคะ ที่ห่อไป ถั่วกับเผือกค่ะ ต้มไว้แต่วันก่อนดำปิดปี ห่อไปกินที่ทำงาน เหลือมาก็มากินต่อค่ะ อันนี้ก็แตง ไม่รู้เขาเรียกแตงอะไรนะคะ คล้ายแตง ลูกคล้ายๆแตงแคนตาลูปหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขาเรียกเมลอน ข้างในก็เหมือนแตงไทยบ้านเราค่ะ กินเหลือจากวันก่อนค่ะ แช่ตู้เย็นไว้วันนี้กินต่อให้หมดค่ะ อืม เย็น เสียวฟัน เย็นเกิน ถั่วลิสงต้มค่ะ ที่ฝากน้องซื้อ ถุงขยะ ผ่านไปแล้วนะคะ สามวันสำหรับวันทำงานปกติ วันพุธแล้วเข้ากะเช้า ทำไป เดี๋ยวก็ถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ได้หยุดนะคะ อยู่บ้านคนเดียวค่ะ แฟนเอารถออกไปเที่ยวแต่วันจันทร์แต่ไม่รู้หรอกนะคะว่าไปอยู่สวนไหนของ Sweden นะคะ แฟนจะเป็นคนแบบนี้แหละค่ะ ออกไปเที่ยวแล้วไม่เคยบอกหรอกค่ะว่าไปตรงไหน บอกแต่ว่าจะออกไปตอนไหนวันไหน ไปอยู่ส่วนไหนเนี่ยไม่เคยโทรบอกหรอกค่ะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เราบอกอีกทีตอนที่จะหันหัวรถกลับบ้านแล้วนะคะ มาก็โทรมาก็โอนตังให้ ไปซื้อกับข้าวมาทำรอฉันหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณผู้ชายของแจ๋ว เรื่องปกติแกแล้วค่ะ ตั้งแต่รู้จักกันมาสิบสามปีก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยห่วงแกเท่าไหร่นะคะ เพราะแกไม่ได้ไปคนเดียว ขับรถไปคนละคันกับเพื่อนสนิทเขาเพื่อนซี้ต่างวัย ไปก็เยอะดิ ถ้าแกมีเพื่อนไปเที่ยวด้วยหรืออยู่ข้างๆ อยู่ใกล้ๆแกก็ไม่ห่วงนะคะ ห่วงแกเรื่องหัวใจแกค่ะ แกเคยผ่าตัดหัวใจวายมาแล้วครั้งหนึ่งก็ห่วงเรื่องนี้มากที่สุด ถ้าไปคนเดียวก็เป็นห่วงมาก แต่พอดีมีเพื่อนซี้ไป เราก็เลยเบาใจหน่อยนะคะ แกนิสัยแกเป็นเงี้ยไม่ค่อยบอกกล่าวอะไรหรอกค่ะ เราก็อยู่แบบนี้แหละ แกโทรมาก็ รับรู้ไปแกไม่โทรมาเราก็รออยู่บ้านนี่แหละ ไม่โทรไปนะคะ ไม่โทรถามข่าวเลยค่ะ ปล่อยเลยค่ะอยากไปไหนก็ไปอิสระ เสรีนะคะใช้ชีวิตแบบอิสระต่างคนต่าง ไม่วุ่นวายค่ะเราก็รอแกอยู่บ้านได้สบายสบาย สบายตัวอีก หลังเลิกงานก็กิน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 เสร็จก็นอนเลยค่ะ ตื่นอีกทีค่อย อาบน้ำทำงานบ้านนะคะ อร่อยค่ะได้กินสองสามรอบแล้วถั่วน่าจะอิ่มแล้วกับเผือก เผือกต้มนะคะ มันน้ำตาลที่ห่อไป น้ำตาลปี๊บมิตรผลนะคะ ห่อใส่ถุงไปทำงานแล้วก็ ถุงนี้ก็องุ่นค่ะ ห่อไปวันสองวันก็กินไม่หมดนะไปทำงานช่วงเช้าไม่ค่อย ได้เอากับข้าวไปนะคะเอาแต่ผลไม้กับ ของกินแบบนี้ค่ะไป องุ่นเชื่อมน้องก็ซื้อมาฝากจากร้านไทยนะคะ ติดสติ๊กเกอร์ว่าวินเนอร์มี ยี่ห้อวินเนอร์ มีเบอร์โทรด้วยนะคะเบอร์โทรทางเมืองไทยหรือเปล่าศูนย์แปดสาม หกหนึ่งแปดสี่สามหนึ่งเจ็ดเนี่ยเป็นร้านที่ทำ มะยมเชื่อมแน่นอนค่ะ ไม่รู้กี่บาทนะคะน้องซื้อให้ น่าจะยี่สิบโคน น่าจะเจ็ดแปดสิบบาทนะคะตรงเนี้ย คิดถึงต้นมะยมข้าง รั้วบ้านแม่นะแบบเนี้ย เชื่อมเองเลย อืมอร่อยค่ะ เคี้ยวทั้งเม็ดเลย เป็นยา ไปบ้านนะคะถ้าเกิด ได้ย้ายไปอยู่บ้านทำโครงการ โคกหนองนานะคะ จะขึ้นป้ายไว้บอร์ดเลยค่ะจดไว้ค่ะปลูกทุกอย่างค่ะ ผลไม้ทุกอย่างอย่างละต้นสองต้น พืชผักสวนครัวนะคะลง list ไว้เลยเขียน list ไว้เลย ปลูกอะไรปลูกอะไรปลูกอะไร จะต้องทำให้ได้ค่ะขอแค่ว่า ยังมีลมหายใจกลับย้ายกลับไปอยู่บ้านเรานะคะยังไงต้องทำให้ได้ ชอบกินผลไม้ค่ะ ก็เลยต้องปลูกไว้เลี้ยงตัวเองยามแก่นะคะ ไม่ทำนานะคะ ถึงว่ามีนา หลายสิบไร่ก็ไม่ทำค่ะซื้อไว้ก็เอาไว้ให้ ญาติพี่น้องทำเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยกินข้าว มากมาย นอกจากถ้าทำแล้วก็เอาข้าวไว้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แค่นั้นนะคะตัวเองไม่ค่อยกินมากมายหรอก ลูกชายก็ไม่ค่อยกินข้าวนะคะ เห็นแม่บอกงั้น พ่อกับแม่ช่วยเลี้ยงลูกชายมาตั้งแต่อายุ สองขวบกว่าสามขวบ เขาบอกหลานเขาไม่ค่อยกินข้าว ว่า กินของจุกจิกเหมือนแม่มันเลยเขาว่าแม่แม่กับพ่อว่างี้นะ ก็เลยไม่จำเป็นต้องทำนาข้าวนะคะ คิดว่านะคะไม่จำเป็นแล้วก็ไม่อยากทำนาข้าวค่ะ ทำก็แค่ไร่เดียวก็พอแล้วมีอยู่ที่ดินอยู่สองไร่ปลูกข้าวแค่ไร่เดียว นอกนั้นปลูกผักสวนครัวกับ ผลไม้นี่แหละค่ะ จะต้องทำให้ได้ค่ะ โครงการในใจโครงการโคกหนองนาในอนาคตนะคะ หลัก การใช้วิถีชีวิตแบบพอเพียงนะคะศาสตร์พระราชา ของรัชกาลที่เก้าเรานะคะในหลวงรัชกาลที่เก้า ยังไงคนเราก็เลี้ยงตัวเองได้อยู่แล้ว นั่นเลยค่ะโครงการในใจในตอนบั้นปลายชีวิตนะคะ ขอบคุณนะคิดน้อยขอบคุณนะคิดน้อย มายมอีกแล้ว แซ่บหลาย อืม เคี้ยวทั้งเม็ดเลยค่ะอร่อย ได้ครึ่งกระเพาะแล้วค่ะครึ่งท้องอ่ะ เดี๋ยวก็จะเอ็นหลังก็ อืม เย็นมากเลยค่ะ กินเสียวฟัน อืมก็พอโอเคอยู่ รองท้องไปก่อนนะคะอีกรอบหนึ่งก็จะกิน อาหารอีกรอบหนึ่งก็ประมาณสามสี่ทุ่มนะคะ ก่อนนอนกินแล้วก็ นอนเลยค่ะ นอนต่ออีกรอบกินแล้วก็นอนต่ออีกรอบเขาบอกกินแล้วนอนเลยช่วงเย็นน้ำหนักจะได้ขึ้นเร็วๆก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนอกบ้านนิดนึงนะคะ ก่อนที่ฝนจะตกนะคะ ไปดูกันเลยค่ะบรรยากาศวันนี้นะคะไม่มีลมนะคะวันนี้แต่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วค่ะ ข้างนอกก็ประมาณอุณหภูมิก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด องศาค่ะไม่มีลมเลยนะคะวันนี้แต่ฟ้ามืดอยู่ค่ะ ธงชาติบ้านคุณหมอ ไม่ปลิวสวายเหมือนวันก่อนๆนะคะเพราะไม่ค่อยมีลมเนาะ สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศหลังเลิกงานมา กินข้าวเสร็จก็ ให้ดู พามาชมนะคะรอบบ้านนะคะ เสียงนกร้องแก๊กแก๊กแก๊ก อืมคลื่นสงบค่ะคลื่นทะเลสงบมากเลย กระทบได้ยินเสียงคลื่นทะเลกระทบฝั่งนิดหน่อยไม่มีลมเลยนะคะวันนี้ อืมเสียงนกร้องเพราะเหลือเกิน อากาศเย็นมากค่ะช่วงเช้ายังติดลบอยู่เลยนะคะ ไม่มีทางไม่มีแววที่จะได้ทำสวนหรือปลูกผักสวนครัวไว้กินนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้เลยค่ะ ยังไงก็จะมาพบมาพูดคุยใน คลิปต่อๆไปนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ